ครับ ชื่ออนันต์เจ๊เหลาะนะครับ เป็นประธานเครือข่ายศพก.นะครับ ศูนย์เรียนรู้พืชผักปลอดภัย Young Smart Farmer นะครับ อยู่ที่ตำบลลุโบ๊ะบะซา อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาสนะครับ จากการเยี่ยมเยียนของทีมงานสำนักงานเกษตรอำเภอยี่งอนะครับ ก็ศูนย์เครือข่ายศพก.แห่งนี้นะครับ ได้เพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ได้เพิ่มผลผลิตของผักปลอดภัยนั้น และทำให้รายได้ของศพก.แห่งนี้นั้นมีราคาสูงนะครับ และก็ได้มีพืชผักตามที่ตลาดต้องการอีกด้วยนะครับ
5. การนิเทศงาน นอกจากเราจะมีการนิเทศงานในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในระดับตำบลในพื้นที่แล้ว เรายังรองรับการนิเทศงานจากจังหวัด โดยได้มีการนำผลการปฏิบัติงานในพื้นที่มานำเสนอแก่ในระดับจังหวัด และได้สะท้อนปัญหาต่างๆ ให้กับทางจังหวัดได้ทราบ และสามารถนำไปปรับใช้และก็ขับเคลื่อนการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
จะเห็นได้ว่าผลสำเร็จจากการนำระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System มาขับเคลื่อนงานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศพก.เครือข่าย ศูนย์เรียนรู้พืชผักปลอดภัย หมู่ที่ 3 ตำบลลุโบ๊ะบือซา อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส ทำให้ศพก.เครือข่ายแห่งนี้ สามารถผลิตพืชผักที่มีความปลอดภัย และได้รับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตร สามารถลดต้นทุนการผลิต เพิ่มปริมาณผลผลิต และผลผลิตมีคุณภาพ เกิดการสร้างรายได้ และสร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกรอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ยังสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ในการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้แก่เกษตรกรและผู้ที่สนใจได้ต่อไป